ต่อถอดสิ้ออถ้าอาปาก็พอีดีกว่าวาง,งอ่ะเออสบายดีท่านผู้ชมนอมือนี่เฮามาหดคำและเฮาชินอนอยู่นี่เนาะนี่ยังสั่งตูบท่านพี่น,อน้องขอต่องนอนอยู่นี่พื่เฮา,าีนอนอยู่นี่น,นี่นะ hầu một chút non non khi nào nó như thế hầu phẩu như này nang như này nang như này là hay à mốc hơn sát nó vừa non lát nè như thế à nó may theo là như thế hầu à tắc bờ quẩy là bờ hơi thích như này tắc là Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp พักนิดหนึ่งน,นะปะกรกับบุมี่ยังมีเดยกกไแฟหนะ่อมากไแฟอันเดียวแล้วก็ผักมิดเล่มนึงเนาะเป็นบ่มิดแล้วก็เขากองไฟอยู่นี่เน,ะนาะพี่น้องเนาะคิอกองไฟงนีน กอให้มันอยู่ข้างในนะเพราะว่าสุนี่เป็นวันที่น้องที่เจ็ว,เว,วันที่ก็เจอใช่อนี้วันที่หกวันที่เจ็ดเดือนสิบสองปีสองพันสิบเนาะ อากาศมานะันค่อนข้างหนาวพี่น้องเอาบูมีผ่าโฮบามบูมี่อย่างเลยเอาสีดำางไมื้อนี้เฮาอยัางบ่ได้กินข้าวเถอะพี่น้องต้องคำยังบ่ได้กินข้าวเธอเนาะนะ้ำก็ออยังบ่ได้กินมีแต่เอาตุ๊กเปล่ามานะี่ตุ๊กเปล่าพี่น้องนี่บม่มี่นำเด้อเนาะเห็นบ่บ่มี่นำเฮาสิงลงไปตัดน้ำเนาะ อีกหนึ่งคอยลงไปตักน้ำเอาเพราะว่ามนันนั่นเนาะเนี่ยบูมี่ยังกี่น้องนี่เห็นไหมนะบูมี่ย่างบูมี่ขาบูมี่ย่างเลยเนาะ Oh iya Cina ko Mujar はい。Yeah, thank you. <laughs> โอ้พ okay, ี่น้องเอาด่างไฟแล้วเนาะหลังจากที่เขาด่างไฟแล้วเขาตองนั่งเฝ้าอยู่นี่เนาะคือนี่โบก,กินน้ำแล้วโบก,กินข้าวแล้วพี่น้องมืออื่นคอยชอบกินเอาเพราะมันคั่มเนอะโบกูว่าเขาทิ่ชอบอยังกินเน,ะนาะน้ำก็ค่อนข้างเงี้ยไกลเหมือนนึงเนาะเอาต้องเฝ้าอยู่นี่แหละ คูว่ามันคือนี่มันสีอยู่แบบใดพี่นอ้องเสือมันบ้าบางพี่นอ้องมันบ้หนาได้เนะบม่มีผาโฮมบม่มีอย่างเลยมีแต่ว่าตุ๊กนาำแล้วก็ทงเพราะว่าเวลาเห็นวัตถุดิบหรือว่าพักที่กินได้ฮะนะเอาเราเก็บใส่ย,ยู่นี่เอามาเผื่อ เราบ่มีเขาเนาะบ่มีหนามบ่มีขมเ,เขามีแต่เราเฝ้าอยู่นี่คืนนี้ยนะจนซอกแจงเลยและมืออื่นคอยไปเสาะหากินก่อนเนาะเงินที่เพียงยเืดเนาะตัวเทา่าไหรเย็นที่เพียง ชิ้นนั้นตอ,อ้โอ,โอ้พี่น้องตอนนี้เขาอยู่มาอันสองโมงและนะ้วเนาะสองโมงแล้วไกลชิดแจงแล้วพี่น้องโอยอย่านอนแหงนงั่งเบาะแล้วพี่น้องเด้อ ฟื้นก็สมมกิเลเด้อฟื้นก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะจบซัมมี่ซาเดอ้อเพราะว่าเฮามันห่างไก่มันเริ่มหนาวแล้วเพราะมันไกส่สีแจ้งแล้วนะนี่นไก่สี้แจงห่างไก่มันเริ่มหนาวแล้วเดี๋ยวเฮาไปหาฟื้นมั้ยังแล้วก็ค่อยให้เพื่อนให้ใหอุ่นห้างไก่เนาะ โอเคผู้ใดมัก mm hmm. คลิปแบบนี้เนาะพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กระซองของคอยในเด้อเพื่อเพววื่อเป็นกำลังใจเนาะถ้าเป็นกำลังใจแล้วบทการตัดต่อบอได้บอถือบอต้องก็ขอทุกขอภัยน้ำเพราะว่ากล้องก็มันบดแจ้งแล้วก็ mm. กล้องก็มันเป็นมือถือแล้วก็ตัดต่อบอค่อยเก่งพี่น้อง เสียงอย่างโม้ห่นทะลุเสียงอาจจะเป็นซัดป่าพี่น้องเนาะว่าเลยว่าป่าแบบนี้บ่มีคงอยู่พี่น้องเลยเป็นป่าป่าห้างก็ใบได้เนาะป่าดมดิบก็ใบได้เพราะว่าสุปสุก,ก่อนมันมีคนอยู่แต่ตอนนี้มันบ่มีคนอยู่แล้วชาวบ้านเขาจะถือไ่ไปหมดเนาะนี่คือภูเขาพี่น้องภูเขานะ โอเคบายพี่น้องเข้บหน้าคอยพบกันใหม่อย่าลืมกดติดตามเด้อบย๊บาย